อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเราไม่ทิ้งกัน ขึ้นแบบนี้จะได้รับเงิน ห้าพัน ไหม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้ทางเราก็มีข่าวสารข้อมูลมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังรับทราบอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเราไม่ทิ้งกัน ขึ้น แบบนี้จะได้รับเงิน ห้าพัน ไหม สถานะเราไม่ทิ้งกันเช็คชัดๆขึ้นข้อความ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลนำส่งเพิ่มหรือ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล ที่ขอทบทวนสิทธิ์ อยู่ขั้นตอนไหน มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวนะคะอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ที่จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้นนะคะ ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินและ ยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ล่าสุดนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะ โฆษกกระทรวงการคลังเผยว่า ประชาชนสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ด้วยตนเองที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะคะโดยคลิกคำว่าตรวจสอบสถานะ หรือปุ่มสีเทานะคะซึ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและรวดเร็วที่สุด เนื่องจากมีการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน ทุกวัน ไม่มีค่าใช้จ่ายและ ลดการเผชิญความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ โดยหน้าจอจะแสดงผลเป็นสถานะต่างๆนะคะ สำหรับวิธีตรวจสอบสถานะได้ง่ายๆว่าได้รับเงินมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ ได้ทันที เพียงทำตาม สาม ขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สอง กดเลือกเมนูตรวจสอบสถานะ สาม กรอกข้อมูลส่วนตัว อาทิ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และวันเดือนปีเกิดของท่านนะคะ ทั้งนี้เมื่อทำการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมาตรการเยียวยา จะมีข้อความดังกล่าวขึ้น ดังต่อไปนี้ หากขึ้นข้อความว่า อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน วงเล็บ ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ความหมายคือได้รับสิทธิ์รอการโอนเงินนะคะ หากขึ้นข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ความหมายคือได้รับสิทธิ์ โปรดรอการโอนเงินเข้าบัญชีหรือพร้อมเพย์ที่ได้ลงทะเบียนไว้นะคะ และหากขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม ความหมายคือ โปรดรอการตรวจสอบข้อมูลหรือการลงพื้นที่ของผู้พิทักษ์สิทธิ์ ซึ่งจะเร่งดำเนินการให้อย่างเร็วที่สุดนะคะ หากขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ ความหมายคือ โปรดรอการตรวจสอบข้อมูล หรือการลงพื้นที่ของผู้พิทักษ์สิทธิ์ ซึ่งจะเร่งดำเนินการให้อย่างรวดเร็ว หากขึ้นข้อความว่าไม่ได้รับสิทธิ์ หมายความคือไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรอง สามารถขอทบทวนสิทธิ์ หรือยื่นทบทวนสิทธิ์ปุ่มสีม่วงนะคะ อย่างไรก็ตาม กระทรวงการคลังได้กำหนดปิดรับยื่นทบทวนในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะคะ หากพี่น้องท่านไหนยังไม่ลงยังไม่ทบทวนสิทธิ์ก็รีบนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะคะ และท้ายนี้ทางเราก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคน โชคดีได้รับเงินกันทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ